ของที่นำเข้ามาจากประเทศจีน เพราะเคยพบในสุสานของกษัตริย์จีนด้วย เนื่องจากเป็นของคล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน นอกจากนี้ปรอทกรอยังมีทั้งแบบตัวผู้และแบบตัวเมียด้วย ซึ่งแบบตัวเมียนั้นจะเสียงใสกว่า แต่ก็หายากกว่าครับ ส่วนมากปรอทกรอมักรู้จักกันในนามเครื่องรางของขลัง และขึ้นชื่อว่าเป็นเครื่องเตือนภัย ประมาณว่าเมื่อมีอันตรายมันจะส่งเสียงดัง เชื่อกันว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์มาก ใช้ป้องกันอันตรายและสิ่งชั่วร้าย คุณไสย ลมเพลมพัด ลมเพลมพัดก็คือของไม่ดีที่คนเล่นของเอาไปปล่อย เช่น ว่านผี น้ำมันผี น้ำมันพราย แล้วเวลาที่คนจิตอ่อนหรือดวงตก ก็อาจจะได้รับของเข้าตัวไป เล่ากันว่าเวลาที่เราตกใจหรือทักอะไรแปลกๆ ถ้าของไม่ดีอยู่แถวนั้น มันจะเข้าตัว เรียกกันว่าลมเพ